กิจกรรมการประเมินพัฒนาการด้านร่างกายเรื่องกระโดดขาเดียวอยู่กับที่โดยไม่เสียการทรงตัวค่ะ ระดับชั้นอนุบาลสอง จะมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ การเตรียมตัวก่อนทำกิจกรรมนะคะ เตรียมสถานที่โล่งกว้าง พื้นเรียบ เช่น ลานกว้าง สนาม เพื่อให้นักเรียนทำกิจกรรมอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ การกระโดดขาเดียวอยู่กับที่นะคะ มีกติกาว่า นักเรียนต้องนับ หนึ่งถึงสิบ ในการยืนกระโดดขาเดียวค่ะ โดยนักเรียนต้องยืนและใช้ขาที่ตัวเองถนัดในการยืนกระโดดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปปฏิบัติกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
งานมอบหมายนะคะ ให้ผู้ปกครองอ่านคลิปวิดีโอการกระโดดขาเดียวอยู่กับที่ของนักเรียน และส่งในไลน์กลุ่มค่ะ